พระคำยามค่ำคืน จากพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อสิบเจ็ด ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใด จะเป็นวาจาหรือการกระทำก็ตาม จงทำทุกสิ่งในนามขององค์พระเยซูเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระเยซู ทูตของพระคริสต์ จากข้อคิดข้อเขียนของอาจารย์วีรชัยโกแว หลังจากที่คนหนึ่งคนใดสมัครใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต จากวันนั้นเขามีความสัมพันธ์มีความผูกพัน และสามัคคีธรรมกับพระองค์ เขาได้รับชีวิตใหม่ มีวิธีคิดเป็นเป้าหมายชีวิต การประพฤติปฏิบัติตนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะสิ่งเก่าๆ ค่านิยม และนิสัยเดิมก็ร่วงไป บัดนี้มีสิ่งใหม่แทนที่ เรากลายเป็นตัวแทนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นโดยผ่านทางชีวิตของเรา คนทั้งปวงจะเรียนรู้วิถีชีวิตของพระเจ้า เรามีหลักอย่างไรในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ เพื่อเป็นทูตของพระคริสต์ ผมขอให้แนวคิดในการดำเนินชีวิตคริสเตียนง่ายๆดังนี้ ประการที่แรก เราต้องแน่ใจว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษต่อตนเอง สิ่งที่คิด สิ่งที่ทำช่วยพัฒนาให้ตัวเราดีกว่าเดิมหรือไม่ ความดีเริ่มจากตัวเราเองก่อน คนที่ไม่รู้จักรักตนเอง ให้เกียรติแก่ตนเองอย่างถูกต้อง เขาผู้นั้นจะรักและให้เกียรติแก่ผู้อื่นได้อย่างไร ประการที่สอง เราต้องคิดต่อไปว่า สิ่งที่ทำเป็นประโยชน์ต่อตน สร้างความเดือดร้อน ปัญหา ความเจ็บปวด ความเสียใจ หรือความสูญเสียแก่ผู้อื่นหรือไม่ สิ่งที่เราทำให้คุณหรือโทษต่อผู้อื่นหรือไม่ ทูตของพระเจ้าไม่สร้างความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น หรือสร้างเสียงหัวเราะบนคราบน้ำตาของคนอื่น ขณะที่เราทำสิ่งต่างๆ เพื่อประโยชน์แห่งตน เราช่วยเหลือผู้อื่นให้เกิดผลดีพร้อมๆกันด้วย ประการที่สาม สิ่งสำคัญสูงสุดในฐานะที่เราเป็นทูตของพระคริสต์ เราต้องไม่คำนึงถึงเพียงประโยชน์ที่เราจะรับหรือคนรอบข้างจะได้รับเท่านั้น เราต้องถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำนั้นพระเจ้าได้อะไร วันนี้จงถามกับตนเองว่า ในที่สุดพระเจ้าจะได้รับอะไร พระเจ้าจะได้รับเกียรติหรือไม่ เราได้สื่อมาตรฐานชีวิตของพระเจ้าในทางการกระทำความคิด และวาจาแก่ผู้คนทั้งหลายเพียงใด ในฐานะที่เราเป็นทูตของพระองค์ ทูตของพระคริสต์นำไปใคร่ครวญนะครับ จากข้อคิดข้อเขียนของอาจารย์วีรชัยโกแวเป็นพรต่อชีวิต สวัสดีครับ